สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการสะพานสายรุ้งกันเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงสนทนาในปี 2558 ที่ผ่านมา สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชม ก็คือการเลือกสรรเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ หรือแม้กระทั่งคุณครู ได้เข้าใจถึงธรรมชาติของเด็กๆ ที่พร้อมจะเรียนรู้กับทุกอย่างรอบตัวได้เสมอ และเรื่องหนึ่งที่ช่วงสนทนาของเราเน้นย้ำและให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการเลี้ยงดูเด็กที่จะทำให้เด็กๆ ได้เติบโตขึ้นมา โดยรู้จักตัวตนของตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ถนัดเรื่องไหน และพัฒนาสิ่งเหล่านั้นบนวิถีแห่งความสุขค่ะ ซึ่งก็มีหลายๆ ครอบครัวที่เคยได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูก โดยวิธีการบวกกับประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกๆ ในแบบที่แตกต่างกันไป และวันนี้เราก็ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง ไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมอ่านในประวัติเนี่ยว่า
ค่ะ
ก็รู้สึกช็อกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่พอหลังจากหายช็อกก็ตั้งหลักก็มีคุณพ่อช่วยด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
คุณพ่อ จะให้คำที่พิเศษใช่ไหม
ค่ะ
ฮะคำอะไรนะครับ
ก็คือเขาไปให้สัมภาษณ์วันพ่อในหนังสือ magazine ฉบับหนึ่งอะนะคะที่บอกว่าเขาก็เลยบอกว่าถ้าตราบใดที่เราเองอะยังมองลูกตัวเองไม่ปกติอะคนทั้งโลกก็จะมองลูกเราไม่ปกติ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนั้นนะทำให้เราแบบคิดได้จริงๆทั้งที่แรกๆก็ตัวเองก็รับว่า รับได้แล้วทำใจได้แล้วทุกอย่างปกติแล้วแต่ลึกๆเนี่ย มันยังมีอยู่นะคะ จนได้ฟังประโยคนั้นนะคะ เลยหายเป็นปลิดทิ้งจริงๆ 100% จริงๆเลยตอนนั้น
นี่ก็ถึงได้บอกว่า
ค่ะ
ในทางพุทธศาสนาเนี่ยขอโทษนับถือพุทธใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำบางคำเนี่ยมันเปลี่ยน
ค่ะ
วิธีคิดของคนได้กรณีนี้ก็ชัด
จริงค่ะ ค่ะจริงๆตอนนั้นก็ทำ2-3 เดือนทำใจพอตั้งสติได้ก็ค้นคว้าแล้วค่ะว่าจะเลี้ยงเขายังไงเพื่อให้เขา อยู่ในสังคมปัจจุบันได้นะคะก็ search แล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรอะสมาชิกของพวกมูลนิธิตามเมืองนอกเพื่อมาอ่านเพราะเมืองไทยตอนนั้นยังไม่มีเลยค่ะต้องไปหาหนังสือภาษาอังกฤษ
อืมอืม
หา พวก association ที่อังกฤษกับที่อเมริกา
ครับ ครับ
ไป subscribe อะค่ะแล้วก็ให้เขาส่งเป็น
ครับ
newsletter มา
อืมอืม
อย่างนั้นเลยค่ะแล้วก็มาอ่านก็มาดูพัฒนาการว่าอ๋อเด็กเขาเรียนรู้ได้เพราะที่เมืองนอกเขา
ครับ
advance กว่าเราเราก็เห็นหาก้าวหน้ากว่า
เขาก้าวหน้ากว่า เขาถือว่าเด็กทุกคนเรียนรู้ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอะไรมีสภาพแบบไหน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เลยทำให้คิดว่าเราสองคนคือคุณพ่อถึงจะเป็นเขาเป็นช่างภาพถ่ายภาพโฆษณานะคะสมัยที่กลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆคุณแม่ก็ทำงานบริษัทโฆษณาเราก็คิดว่า
ครับ ชอบ ชอบภาพคุณพ่อไหม
ได้อยู่แล้วครับ
ภาพถ่าย ชอบใช่ไหม
ชอบเด็กๆก็ชอบถ่ายด้วยเนาะซันเนี่ยก็เลยคิดว่าเราก็เป็นคนที่ชอบของแปลกอยู่แล้วลูกเราแปลกกว่าใครก็ไม่เป็นไรตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีความสุขสนุกกับเขาก็พยายามสอนทุกอย่างที่คิดว่าเขาน่าจะทำได้อะค่ะแล้วก็
ฮะ
apply ให้มันสนุกสนุกมีความสุขใช่
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์ให้พอรู้สึกสนุกเนี่ยมันหมดปัญหาเลยนะ
จริงค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกไม่สนุกกับลูกเนี่ยเราจะแสดงท่าทีกับลูก
เราจะเครียด จริงค่ะ
อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกสนุกกับแม่ไหม
<laughs> จริงค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนก็พูดว่าที่ซันเป็นเด็กมีความสุขเด็กอารมณ์ดีเพราะว่าการเลี้ยงดูของเราด้วยโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเริ่มสังเกตที่เขาหัดคลานนะคะตอนนั้นน่าจะแค่ไม่ค่อยเท่าไหร่จำไม่ได้ว่าอาจจะขวบนึงอะไรเงี้ยเขาจะปีนหยิบของ
อืม
นะคะแล้วเขาเอื้อมไม่ถึงเขาล้มตุ๊กตาแล้วปีนเหยียบตุ๊กตาขึ้นไปหยิบของก็เลยยังสะกิดสามีให้ดูบอกดูสิ จริงๆคือเขามีความคิดนะตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มสังเกตว่าอ่ะเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนอย่างที่ทุกคนเขาเรียกในสมัยก็มีเรื่องทอผ้าเพราะว่าครูเคยชมหลายครั้งว่าผ้าทอของซันเนี่ยสวยส่วนมากจะแขวนโชว์ไว้ที่โรงเรียนแล้วบางครั้งก็ มีพวกคนที่เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ก็เอาผ้าซันเนี่ยไปทำ ไปแปลงเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยก็องเก้าอี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าถามเขาตั้งหลายครั้งเขาก็บอกว่าเขาชอบทอผ้า ก็เลยชักเอ๊ะเอาแน่นะลูกทอผ้าเนี่ยเป็นอาชีพเลยนะตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นอาชีพทำไมต้องทำงาน
อืม
แม่มีตังค์อยู่แล้วทำไมซันต้องทำงานบอกเขาไม่ได้ลูกคนเราทุกคนพอเรียนจบแล้วควรจะทำงานจะได้มีประโยชน์มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่เห็นประโยชน์อันนี้ อย่างไรบ้างฮะ ที่ลูกชายมาทอผ้า
ก็คือทำ คือเขามีกิจกรรมที่เขาชอบแล้วก็มีความสุขที่เขาได้ทำ นะคะ
คือคุณแม่สองคน
นอกจาก ทำกับแม่สองคน <laughs> นอกจากเป็นการฝึกสมาธิแล้วแล้วก็ยังได้ มีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าเขาก็สามารถ เลือกสีหรือว่าทำอะไรในสิ่งมันเหมือนเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่ง ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ภูมิใจเมื่อมีคนชมใช่ไหมลูก ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ เด็กพิเศษจะมีได้นะคะ
ผมไปสนใจในวันหนึ่งคุณหมอชูชัย สุภวงศ์มั้ง ส่งเฟซมาให้ผม ลูกนะ ใบบัวเนี่ย
ค่ะ
ว่ารับปริญญา ที่ดุริยางคศิลป์
ค่ะ
ก็เลยเกิดความสนใจและยิ่งเห็นคุณแม่เขียนเล่าเรื่องเขียนกลอนนะ
ก็เขียนกลอนค่ะ
เขียนกลอนว่าให้ใบบัวนี่เรียนมายังไง
ค่ะ
นะแล้วก็ตกต้องเยอะแยะนะโอ้ยผมเลยสนใจเด็กสอบตกกัน <laughs> ครับ ก็เลยสนใจว่าวันนี้ที่มาคุยก็อยากจะรู้ว่า หนึ่งคุณแม่ค้นพบความสามารถของลูกได้ยังไง
ค่ะ
แล้วลูกการที่ลูกปฏิเสธเขาเรียกว่าอะไรนะ เงียบๆใช่ไหม
ค่ะเงียบๆค่ะ
ต่อต้านแบบเงียบๆกับโรงเรียน ก็ ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่อยู่อนุบาล
อนุบาลเลยค่ะแต่แม่ไม่ทราบ
ครับ ครับ
เราคิดว่าหาโรงเรียนที่ดีที่สุดให้ลูกแล้วตามภาษาเรานะคะ ไปรับรู้ตอนม.1 นะคะ
ไปรับรู้ตอนม.
พอม .1 รับรู้เต็มเปาแล้วว่า
.1
เขาคงไม่ชอบทางนี้
เราก็ไม่เดิมทีก็ไม่รู้เลยว่าลูกไม่ชอบ
คือรู้เหมือนกันแต่คิดว่า
เพราะลูกก็แต่งตัวเรียบร้อยไปโรงเรียนแต่วันแรกที่ไปเจอป้ายโรงเรียนที่มีอาการเลยล่ะ
มันก็คงไปได้ เรียบร้อย อาเจียนเลยค่ะ
อาการอะไร
อ้วกหน้าโรงเรียน
<laughs> นี่ถ้าผู้อำนวยการและผู้ใหญ่เขารู้เนี่ยผมไม่เข้าโรงเรียนแล้ว
ค่ะ
อ้วกนั่งเรียนเลย
ลงรถแล้วอ้วกเลยค่ะ
ตอนนั้นชั้นไหนอายุ
อนุบาลค่ะ
อนุบาล
อนุบาลอ้วกเลยคนอื่นเขาร้องไห้นะพออ้วกแล้วก็เข้าไปเรียนจับมาในห้องเรียน เป็นไงลองเล่าให้ฟังหน่อยนะ เล่าสนุกสนุกแบบเมื่อกี้เนี่ย
ก็นั่งไปเฉยๆอะเอาเข้ามาสอนอะไรก็เฉยๆ
เฉยๆเฉยๆอยู่กี่ปี
ตั้งแต่เรียนนะคะเก็บกระเป๋าออกจากห้องบ้างอะไรบ้าง
ไม่เฉยๆจนถึงม.1 ใช่ไหม
ม .1 ค่ะ
ใช่ค่ะ
กี่ปีเนี่ย
อนุบาลแล้วก็ป.6 7 ปีค่ะ
มีความอดทนสูง
มากค่ะ
เราตนสูงมาก
เราได้ศูนย์หมดเลย
ตกมาตั้งแต่อยู่ปที่แบบชัดเจนว่าสอบตกอะประมาณป.4 อย่างเงี้ย
อ้าวแล้วผ่านไปได้ยังไงแต่ละปีเนี่ย
ก็เขาให้ซ่อมอะ
สอบเอาสอบได้ยังไงอ่ะ
เขาบอก
<laughs> เขาบอกก็สอบเขากลั
เขากลัวตกอีก
วตกอีก
คือให้หนูเรียนเองก็ไม่ผ่านอยู่ดีอะ
ให้สอบเอง
ก็ไม่ผ่านสอบเป็น10 รอบก็ไม่ผ่าน
โดยไม่นั่งคนเดียวนี่ไม่มีทางผ่านแน่แล้วคุณแม่ไปไงพอลองลูกไปเรียน เปียโนใช่ไหม
เรียนเปียโนค่ะ
เขาให้เรียนเปียโนก่อน
ที่สยามกุลการ
เขาให้เรียนเปียโนก่อนมันเป็นฐานของดนตรีทุกชนิด
ครับ พอสังเกตว่าในวงคอนเสิร์ตเนี่ยมันมีเปียโน แต่ที่จริงเนี่ยแข่งกันมากนะ
ค่ะ
เนี่ย
เปียโนอันเดียวนี่ใช่ไหมแล้วไวโอลินนี่ยังไม่ต้องแข่งกับเขานะ
ใช่ใช่ค่ะ 50 ตัวไม่ต้องแข่งอะ
ใช่
ก็ทดลองแต่ว่าครูก็แนะนำว่า ให้ถ้าจะเรียนให้เรียนจากเปียโนเราก็เลยเลิกอิเล็กโทน เพราะพาไปโรงเรียนนี่มันวนเวียนอยู่ในโรงเรียนนะคะ
ครับ
เขาก็เปิดนู่นเปิดนี่ก็ไม่อยากจะออกมาก็ให้เขาลงสรุปว่าเข้ามาทางเปียโนนี่แหละค่ะ
ข่าวว่าประสาทสัมผัสเรื่องโน้ตนี่เร็วมาก เร็วยังไง
ก็วางโน้ตอะไรก็ได้ค่ะเล่นได้หมด
อะไรได้หมดนะ
เล่นได้หมดเลยค่ะ
เล่นได้หมดเลย เหรอโดยไม่ต้องมีใครมาต่อ
ไม่ต่อ
ไม่ต้องต่อเพลงแบบคุณพ่อคุณพ่อฝึกแบบต่อเพลงใช่ไหม ตอนเรียนดนตรี
เล่นเรื่อยๆไม่มีโน้ต
ไม่มีโน้ต แต่ลูกนี่มีโน้ตแล้วลูกก็สามารถจะอ่านโน้ตได้
มันก็เหมือนกับอ่านหนังสืออะค่ะเวลาถ้าเราอ่านหนังสือได้อ่านภาษาไทยได้ใช่ไหมคะหยิบหนังสือเล่มไหนมาก็อ่านได้เลย ดนตรีก็เหมือนกันถ้าอ่านโน้ตได้อย่างเงี้ยหยิบโน้ตเพลงไหนมาก็เล่นได้
ก็ได้เลย แต่ตอนเรียนราชินีนี่ไม่ได้เรียนดนตรีเลย
ไม่ได้เรียน
นี่เรียนข้างนอก
ใช่เรียนข้างนอก
เราก็เห็นความถนัดเลย เห็นโน้ตปุ๊บก็เล่นได้เลย
จริงๆไม่ได้รู้ว่าตัวเองถนัดแต่แค่รู้สึกว่าไอ้ดนตรีนี่ดีว่ะพอเล่นแล้วแบบรู้สึกแบบคือตัวเองอะเรียนไม่เก่งไงก็เลยรู้สึกว่าไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจเลย
ไม่อย่าเรียกว่าเรียนไม่เก่งเลยไม่รับรู้การเรียน
<laughs> เขาบอก
<laughs> ไม่รับรู้การเรียน
แต่พอเล่นดนตรีก็รู้สึกว่าเอ้ย แม่ภูมิใจเว้ยเล่นดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่เล่นเอาใจแม่สิ
ใช่ใช่ก็อยากให้แม่ภูมิใจไง
อ๋อที่ผ่านมานี่แม่ไม่ภูมิใจหาเรื่องภูมิใจไม่ได้เลย
ก็ <laughs> เลยเล่น รู้สึกว่าแม่ทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย
ทุกข์ใจ
แต่เราก็ทุกข์ใจเหมือนกันที่ไปเรียน
นอกจากที่เราได้นำเสนอแนวทางการเลี้ยงดูลูกในแบบฉบับของหลายๆ ครอบครัวแล้วนะคะ เรายังมีเรื่องราววัฒนธรรมการเลี้ยงลูกในแบบของคนจีน จะแตกต่างกับการเลี้ยงลูกของครอบครัวไทยอย่างไร ไปชมพร้อมกับแขกรับเชิญคนนี้ คุณจิตตาก่อนันทเกียรติค่ะ
พอคนจีนที่มาอยู่เมืองไทย
อืม
มีภรรยา
ค่ะ
ที่เกิดในเมืองไทย
แล้วแต่ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
มาจากเมืองจีนด้วยกันก็มี
เอาละเอามาจากเมืองก็
โอเคไหมคะ
มาจากเมืองจีนก็มีมาที่เกิดในเมืองไทยก็มี
เป็นคนไทยเลยก็มีเป็นคนไทยเลยก็มีถูกไหม
ใช่
แล้วก็เป็นลูกจีนในไทยก็มันแล้วแต่
ความตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกจะเลี้ยงแบบไหน
แต่ละบ้านคงไม่เหมือนกันไม่สามารถตอบได้เพียงแต่ว่าคุณพ่อ
เอาทั่วๆไป
สอนคำหนึ่งธรรมเนียมแปลว่าความนิยม คนส่วนใหญ่นิยมทำอย่างนี้เกิดเป็นธรรมเนียมขึ้นมา แต่ใครจะไม่ได้เป็นธรรมเนียมเหมือนคนส่วนใหญ่ มันก็เป็นเรื่องเฉพาะบ้านเฉพาะตัวแต่ถ้าเป็นที่คุณพ่อหนูสอนมาแล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่หนูอยู่นะคะ คุณพ่อสอนว่า เราต้องใฝ่ดี ใฝ่รู้ในสิ่งดีแล้วก็ใฝ่พัฒนา แล้วคุณพ่อก็สอนมากกว่านั้นว่า คุณพ่อจะเป็นคนที่เหมือนกับใจกว้างมือคนเราใหญ่ไม่เท่ากัน นะถ้าใครจะมือใหญ่กว่าเราคุณพ่อยินดีให้ความให้วิชาความรู้ให้อะไรแล้วถ้าเขาจะเก่งกว่าคุณพ่อคุณพ่อจะไม่ได้ว่าอิจฉาหรืออะไรแต่กตัญญูเป็นเรื่องสำคัญ
คนจีนนี่เป็นลักษณะใฝ่รู้ใฝ่เรียนขยัน
ก็เหมือนที่คุณพ่อบอกว่าฮะ
ไปที่ไหนเนี่ย ไม่ว่าไปอยู่ประเทศไหนในโลกนี้ ก็จะ
ขยัน
อยู่ได้และก็ชนะ
ปรับตัวได้ก็คือคำที่คุณพ่อสอนว่าใฝ่ดีถูกไหมคะใฝ่รู้ในสิ่งดีแล้วก็ใฝ่พัฒนามันคือสามคำนี้
ถ้าเปรียบเทียบกับคนไทย
ค่ะ
พื้นเมืองเลยใช้คำนี้ก็แล้วกัน ลักษณะแตกต่างกันยังไงในเรื่องนิสัยใจคอ
คือ มันก็เป็นคำพูดที่น่าเกลียดนะว่า บางบ้านมักจะสอนให้ มีสะใภ้จีนหรือมีเขยจีนเพราะว่าขยันหนักเอาเบาสู้
หมายถึงคนไทยพื้นเมือง
แล้วแต่ถ้าจะมีเขยมีสะใภ้ ได้เชื้อจีนไว้ขยันอดทนหนักเอาเบาสู้กตัญญู ซื่อสัตย์โอเคไหมแต่จะบอกว่าเฮ้ยคนจีนไม่โกงเลยเฮ้ยมันก็มีนะถูกไหมคะ
โอ้ยประเทศจีนนี่เป็นต้นตำรับการคอร์รัปชันล่ะ
ก็นั่นแหละถึงได้บอกถึงหนูถึงได้บอกว่าให้พูด
ใช่ไหม งั้นจะมีเปาบุญจิ้นทำไม
ก็ใช่อะหนูถึงได้บอกว่าใช่พูดฟันธงเนี่ยมันก็จะมีคำให้ขัดแย้งเสมอ
หรือแม้ตอนนี้เนี่ย
แต่ว่าคุณพ่อหนูเนี่ยทำในสิ่งที่น่าเกลียดอย่างหนึ่ง คุณพ่อหนูเนี่ยเป็นเอเย่นแม่โขงคุณพ่อบอกว่า คุณพ่อพูดน่าเกลียดนะคะคุณพ่อบอกว่าจนจะตายหาก็ยังจะต้องกินเหล้า โอเคไหมไม่เอ่ยเชื้อชาตินะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอโทษจริงๆแต่ก็น้อย
คนจีนก็นักดื่มเหล้า ถ้าดูในหนังจีนเนี่ยก็จะเห็นูได้
ถ กแต่ขอโทษดื่มเพื่อเป็น งานการ เพื่อผูกมิตรแต่ไม่เมาก็อย่างหนึ่งแต่จนแล้วแทนที่จะไปขยันทำมาหากินเงินที่มีแทนที่จะไปให้ลูกเรียนหนังสือถูกไหมคะเอามาซื้อเหล้ากินอ่ะอันนี้แย่
และนอกจากการเลี้ยงดูของผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วนะคะ การที่จะให้เด็กๆได้เติบโตอย่างงดงามตามวัยของพวกเขา ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องอาศัยความรู้ในหลักการ และขบวนการจากคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญ ที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆได้มีพัฒนาการด้านต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ
พอมาเจอนักกิจกรรมบำบัดเนี่ย
ครับ
โอ้โหเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการศึกษาเกี่ยวข้องกับการพัฒนา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มนุษย์เลย
ครับ
นะช่วยขยายความ
เราเรียกว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับของ ของปัจจุบันขณะครับ เราเรียกว่า
งานนี้ใช้คำพุทธเลยเนี่ย
doing
ปัจจุบันขณะ
คือไม่รู้จะหาภาษาไทยอะไรนะครับ แต่ว่าในสากลเนี่ยเราเรียกว่า doing art of doing ก็คือศิลปะของขณะที่ทำอะไรกันทำอะไรอยู่
นี่เข้าทางพุทธเลย
มันน่าสนใจมากเลยครับใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าน้อยคนนะครับที่จะทราบว่ากิจกรรมบำบัดเนี่ยมันเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันคือ occupation occupation เนี่ยบ้านเราเนี่ยใช้คำว่าอาชีพ แต่จริงๆแล้วมันแปลลึกกว่านั้นครับ มันเป็นภาษาลาตินแปลว่า occupy ก็คือการไม่อยู่ว่าง การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบัน
เด็กแต่ละคนเข้ามาหรือ
ครับ
คนแต่ละคนเข้ามาหาเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดอะไร นะฮะ
ครับ
เขามีปมอะไร
ครับ
เขาถูกกระทำมาอย่างไรคือถ้าทางด้าน
ครับ
ร่างกายที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ที่
ครับ
พิการเนี่ยอันนี้มันเห็นชัดแต่สำหรับคนปกติ
ใช่ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่ผมดูเนี่ยผมจะไม่ได้ดูแค่ตัวเด็กนะครับ หรือไม่ได้ดูที่ บุคคลที่บกพร่องหรือพิการนะครับ ผมจะดูคนที่เข้ามาด้วย ผมจะดูคุณแม่หรือคุณพ่อ
ที่เข้ามาด้วย
ที่เข้ามาด้วย
จริงๆควรจะดูถึงพี่น้องด้วย
หรือ จะต้องไปบ้านเองด้วย
นั่นก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่สำคัญมาก
ที่บอกว่าให้สำคัญว่าต้องมีการจัดสิ่งแวดล้อม
มากสำคัญมากเลย เนื่องจากว่าในบ้านเราไม่มีระบบที่เอื้อให้เราไปถึงบ้านเขา ผมก็จำเป็นจะต้องไปลองเอง ไปลองเองตามที่ตัวเองได้เรียนมาจากต่างประเทศเนี่ย ว่าถ้าไปที่บ้านเขาเนี่ยมันเจออะไรบ้าง มันเจออะไรน่าสนใจมากครับ
ครับ
มันเจอแม้กระทั่งความสัมพันธ์ เจอแม้กระทั่ง ถ้าฝึกเด็กกินอาหารเนี่ยครับ เขาถูกกินแบบ ไม่ได้ใส่ใจอะครับ คุณพ่อคุณแม่ต่างคนต่างกินอย่างเงี้ยครับ
ก็เอาจานวางไว้
ก็มันก็ไม่ใช่ละ
ช้อน
มันไม่ได้กินด้วยรักนะครับ เราก็ต้องไปปรับนะครับ หรือแม้กระทั่งซื้อของเล่นเยอะๆ ก็ไม่รู้จักเลือกมา คือมีเงินก็ซื้อของเล่นเยอะๆ แต่ไม่เคยมาใช้กับลูกได้เลย
ขอยกตัวอย่างสักกรณีหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องกิน
ครับ ครับ การกินนี่คือ เวลาการกินเนี่ย ถ้าบังคับลูกเนี่ย ลูกก็ไม่มีความสุขละ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ยอมกินเอง
ทำไงล่ะกินไม่เลิกสักทีไม่อิ่มสักที
ใช่
เลอะเทอะไปหมด
ใช่ หรือกินไปเล่นไป
ทำยังไง กินไปเล่นไป
กินไปเล่นไปนี่เด็กก็จะรู้สึกพ่อแม่ก็เมื่อไหร่จะกินเสร็จเนาะแล้วบางทีลงท้ายด้วยการตี
พ่อแม่กำลังคาน
หรือคุณพ่อแม่โอมาก2 ชั่วโมงก็ยอมตามลูกเลย
ป้อน
ป้อนตลอดเลย
แบบไทยๆเลยนะเนี่ย
มากเลย
เห็นความแตกต่างระหว่างไทยกับฝรั่ง
มากๆครับก็คือถ้าเราตามโอเด็กป้อนเรื่อยๆเด็กเนี่ยจะมีอำนาจเหนือคุณพ่อคุณแม่ เด็กก็จะร้องเรียกร้องความสนใจมากเด็กก็จะไม่ได้มองตัวเขาเนี่ย เชื่อมโยงกับคนอื่น มองที่ตัวเขาเอง พอโตขึ้นมาเนี่ยเด็กก็จะเห็นแก่ตัวมากขึ้น เห็นแก่ตัวมากขึ้นก็ไม่สามารถทำกิจกรรมร่วมสังคมคนอื่นได้ แล้วก็จะบอกว่าในทางพุทธก็คือมีอัตราสูงขึ้น ก็คือไม่ยอมเชื่อใครเลยเชื่อมั่นแต่ตัวเองเพราะฉะนั้นจะเรียนรู้อะไรก็ไม่เปิดละ
ไอ้เรื่องสมองของเด็กเนี่ยนะฮะในยุคสมัยนี้เนี่ย มัน อะไรล่ะค้นพบกันมากเหลือเกิน
ค่ะ
มากกว่าสมัยเราเป็นเด็ก นะฮะก็หวังว่าเด็กสมัยนี้จะฉลาดกว่าสมัยเราเป็นเด็กเพราะว่า
ค่ะ
อะไรล่ะวิชาการเกี่ยวกับเรื่องสมองเนี่ยมันพัฒนากันมากและการกระตุ้น ในเรื่อง อะไรสมองให้สามารถช่วยในการพัฒนา ว่าวัยเด็กเนี่ย ไปไกลมากอาจารย์เห็นเป็นยังไง
คือตอนนี้วิทยาการเรื่องสมองโอ้โหมันไปเร็ววันต่อวันเลยนะคะเปลี่ยนตลอดเวลาคือไม่ใช่เปลี่ยนนะ เรามีความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา
เพิ่มตลอดเวลา
เพิ่มหาใหม่เราแล้วตรงนี้มันเป็นกุญแจที่ถ้าเรามาใช้มันเป็นทางลัดในการพัฒนาเด็ก
พูดเรื่องความรัก คนก็ทำไม่ค่อยเป็นนะ
ฮะ
พ่อแม่จะแสดงความรักยังไง คือที่ผมถามนี้คนมักนึกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องง่ายแสดงความรักแต่ผมคิดว่าคนไม่รู้หรอก
โอ้ใช่
จะแสดงความรักยังไง
พูดแล้วจะตกใจนะคะคือที่มสวเนี่ยศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพเราได้มีการสำรวจนะคะแล้วก็พบว่าเด็กจำนวนมากขาดความรัก
ฮะ
มากกว่า 40-50% แล้วในจำนวนนั้นเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเยอะ แล้วบอกว่า จริงๆแล้วพ่อแม่เขารักเขา แต่ไม่รู้จักวิธีแสดงความรักอย่างที่คุณพิภพพูดเนี่ยก็คือพ่อแม่บางคนคิดว่า อย่างเช่นแม่เนี่ยเวลาลูกทำผิด ตีลูกใช่ไหมนี่ฉันรักแกนะถึงจะตีอะไรอย่างเงี้ยโหลูกอยากให้รักนี่อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยสบตาลูกแล้วไม่เคย บางคนไม่เคยถูกโอบกอดนะคะอันนั้นมันไม่ได้พ่อแม่บางคนเนี่ยถืออย่างคุณพ่อนะคะ บางคนเนี่ย ก็ถือว่าเรื่องเลี้ยงลูกเป็นเรื่องของภรรยาเป็นเรื่องของแม่เพราะฉะนั้นน่ะเรามีหน้าที่ทำมาหากินงั้นลูกเนี่ยขาดนะถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กเนี่ยขาดหายจากพ่อเลย
แม่
คือพ่อไม่มาสนใจเลย เขาก็ขาดภาพตรงนั้นในบทบาทของพ่อ
เมื่อหลุดจากท้องแม่แล้วคลอดออกมาแล้ว สมอง ตอนนั้นอาจารย์บอกว่า 4เดือนนี่ครบแล้ว
ต้องกระตุ้น ค่ะ
นะครบแล้ว
ค่ะ
นะสมองทุก3ส่วนเนี่ยนะฮะครบแล้ว
ค่ะ คือจริงๆแล้วต้องกระตุ้นตั้งแต่รู้เลยว่าตัวเองมีตั้งท้องอ่ะ คุยโอ้นี่มาวันนี้แม่กินข้าวอันนี้มาอร่อยนะแม่อยากกินโค้กแต่ไม่กินนะมันไม่ดีกับลูกก็คุยไป
คือพูดกับลูกไปเลย
ค่ะเพราะว่าเขาได้ รับสื่อจากเราพูดอะไรเราคิดอะไรเขาคิดอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเขารับรู้ทุกคำพูด และรู้ตรงด้วยพอลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ย
ควรจะส่งให้มือแม่เลย
0ถึง 3ใช่ค่ะ แล้วต้องกระตุ้นเพราะเราไม่รู้ว่าลูกเราน็อตอันไหนหลุด ยังเป็น LD เป็น LA เป็นหูหนวกเป็นตาบอดเป็นบางคนตาบอดเนี่ยตาบอดตาใสเนี่ยไม่รู้นะ
อืม
คะอย่างเด็กหูหนวกบางคนเนี่ยคือดิฉันก็ดูแลเด็กเด็กที่ภาคมีเด็กหูหนวกอะไรด้วยนะคะ เด็กบางคนเนี่ย7 ขวบ ถึงจะทราบว่าลูกหูหนวกนี่มันไม่ควรจะเป็น พ่อแม่ต้องพาไปให้หมอตรวจ ว่าเป็นอย่างไร อวัยวะครบไหมการได้ยินเนี่ยสำคัญมากตามองเห็นไหม เพราะว่าเด็กถ้าไม่ได้ยินแล้วเนี่ยมันจะมีผลถึงเรื่องการเรียนรู้อย่างมหาศาลในอนาคต เพราะฉะนั้น ลูกทั้งมวลที่เกิดมาเนี่ยเราก็ต้อง กระตุ้นแบบ ไหนลองฟังนี่เนี่ยนะเขย่า เขา3 เดือนก็เห็นแล้วค่ะเขย่าแล้วดูเขาหันไปตามเสียงไหม เอาข้อเสียงตรงนี้ดูที่หันไหม ถ้าไม่หันเอาฉาบมาตีข้างๆหูยังเฉยเนี่ย อันนี้หนักแล้วนะคะ แล้วก็ลองจับมืออย่างนี้ตามไหม แปลว่าตาเขาโฟกัสได้กระตุ้น แล้วต้องรู้ว่าเด็กเกิดมาเนี่ย บางทีนะซื้อก็ตุ๊กตาหูให้100 ตัวเพราะรวยมากอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นเลย เด็กเนี่ย แรกเกิดจะเห็นแค่3 สีสีดำสีแดง สีขาว หนังสือเล่มแรกของเด็กเนี่ยควรจะเป็นหนังสือที่สมมติมีเรื่องสุนัขใช่ไหมคะก็ควรจะเป็นสุนัขตัวนะ
ครับ
สุนัขเนี่ย ไอ้อันนี้ไอ้ติ๋ง กินข้าวหมาอันนี้หมากินข้าวหมาเดินหมาเที่ยวแล้วเอาตุ๊กตาหมา แล้วก็ให้เขาเห็นตัวหมา เขาจะ ปกติเนี่ยเด็กได้ยินหรือว่าเรียนรู้คำกว่าที่เขาจะเข้าใจว่าหมาคืออะไรเนี่ยต้องใช้300 ครั้ง
อะไรนะ
300 ครั้ง
300 ครั้ง
300 ครั้งที่จะสอนว่านี่คือหมานี่คืออะไร
พูดคำว่าหมาพูดคำว่า
ค่ะ
ซ้ำๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะแต่ถ้าทำอย่างที่บอก10 กว่าครั้ง เพราะว่า
คือทำยังไงทวนอีกนิด
ก็คือว่าสมมติอ่านหนังสือหมาเนี่ยอย่าไปมีหมามีแมวกิ้งก่ากิ้งจกก็เยอะไป เอาหมาก็หมาอย่างเดียวนะคะแล้วก็มีตุ๊กตาหมา แล้วก็ตุ๊กตาหมาให้เหมือนหมานะคะเพราะเดี๋ยวบางทีตุ๊กตาหมาเหมือนโดราเอมอนนี่ <laughs> เด็กมันก็งงอะนะเพราะหมาแปลงร่างนี้ไม่เอานะคะ รูปในรูปภาพก็ต้องเป็นหมาจริงๆอ่ะ หมาที่เหมือนหมาจริงๆนะคะไม่ใช่หมาแบบมองไม่ชัดว่าเป็นสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ จับให้เขาเห็นตัวจริง แล้วถ้าเขาได้สัมผัสเนี่ยนะเขาจะได้สัมผัสเพราะอะไรหมามันก็มีกลิ่นหมา จริงไหมคะ
สมองเด็กตอนนี้ที่อาจารย์กำลังเล่า
โอ้เขาเปิดตอนนี้เขาเปิดเหมือนกับ เปิดเขาเรียกเปิดรับข้อมูลเต็มที่เลย สมองทุกส่วนเขาเปิดแบบ เปิดประตูรับแล้ว
3 เดือนไปแล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเรากระตุ้นประตูเดียวอะ นี่หมาหมานี่ไปหมาอะไรเงี้ยไม่เราไม่ได้ให้เขาสัมผัสเราไม่ได้ให้เขาได้กลิ่นเราไม่ได้ให้เขา รู้ว่านี่กอดหมาแล้วมันเป็นยังไงแล้วไม่ได้ให้เขาส่งความรัก เขาจะจำไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องจิตเรื่องความรักเรื่อง ประสาทสัมผัสทั้งหมด กับการพัฒนา IQ มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ไม่ได้มีแค่คุณหมอเท่านั้นนะคะ ที่นำความรู้ในการพัฒนาร่างกายและสมองของเด็กๆ มาให้คุณผู้ชม เรายังได้คุณพ่อที่ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่ง มาส่งต่อความรู้ด้านการพัฒนาภาษาให้กับเด็กๆอีกด้วยค่ะ
คนที่เป็นพ่อแม่และมีลูกคนแรกต้องเข้าใจความรู้สึกนี้ดี
อืม
คิดเยอะ คิดถึงอนาคตเลยนะว่าจะเจออะไรบ้างแล้วก็เราผ่านประสบการณ์ในการทำงานมาเยอะเราก็เห็นว่าอัตราการเปลี่ยนของโลกเนี่ยมันไวมากและมันจะไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
คน รุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่จะต้องมีศักยภาพเพียงพอที่จะยืนอยู่บนโลกที่เปลี่ยนแปลงผมก็คิดในฐานะเป็นพ่อคนหนึ่ง เอ๊ะมันต้องประกอบกันด้วยอะไรบ้างเนี่ยมันมีเยอะนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งต้องเป็นพื้นฐานเลยก็คือความสามารถในการสื่อสารและนำเสนอความคิด และภาษากลางในนี้ต้องได้ เราก็หันกลับมาดูว่าภาษากลางคือภาษาอังกฤษโอ้โห เราเรียนภาษาอังกฤษมา12ปีไม่บวกกับทำงานเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยผมจำได้ผมไปซื้อกล้องวิดีโอมาบันทึกผลการทดลอง กระดาษปึ้งหนึ่งตั้งสมมติฐานเนื่องจากผมเรียนมาสายวิทย์ไงก็ตั้งสมมติฐานว่าควรจะเป็นอย่างไร เคสที่หนึ่งใช่ไหมและทำการทดลองเอ๊ะไม่ใช่ขีดทิ้งเอ๊ะใช่ทำต่อทำไปเรื่อยๆ3ปี
กับลูกตัวเอง
กับลูกตัวเองเอาลูกตัวเองเป็นหนูทดลอง
ตั้งแต่
ตั้งแต่เล็กเลยถูก
คลอดออกมาเลย อืม
ครอบครัว มองด้วยสายตาแปลกๆไอ้นี่มันกดดันลูกป่ะมันทำให้ลูกเครียด สอนลูกพาลูกไปข้างนอกสายตาสังคมก็มองอีกเพราะทำอยู่ครอบครัวเดียว เท่าที่เห็น แต่ว่าเรามีความมั่นใจว่าเราทำอะไรอยู่มันเป็นเหตุเป็นผล
ถืออะไรถือกล้องวิดีโอไป
เปล่าครับก็พูดกับลูกเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋ออ๋อ
โดยพ่อที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษและสำเนียงก็ไม่ได้ดีเพราะหลักของผมเนี่ยสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำต้องสอดประสานกันแล้วให้เด็กจำเป็นเหมือนกับภาพวิดีโอสมมติพูด
ใช่
book เขาก็หยิบสิ่งนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ B O O K book หนังสือ คำถัดไป อะไร CITY City เมืองใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาละพอพูดไปกับคำแล้วต่อไปพัฒนาไปยังไง
ก็เป็นประโยค
เป็นประโยชน์
เริ่มในบ้าน
อือฮึ
แล้วขยายไปนอกบ้าน
อืม
แล้วให้เขาเติบโตตามวัย จุดตรงนี้เราก็จะใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยกับพวกสื่อการสอนต่างๆแล้ว
อืม ฮะ อ๋อตอนนี้เอาสื่อการสอนต่างๆเข้ามาช่วยแล้ว
ใช่ แล้วพ่อแม่ต้องเรียนรู้ด้วย ว่าควรจะใช้ประโยคไหนอย่างไรในสถานการณ์ใด
แล้วเริ่มพูดถูกประโยคมาเมื่อไหร่ ถูกหลัก
ช่วงแรกๆผมดูสื่อมันมีสื่ออย่างเช่นผมยกตัวอย่างการ์ตูน
อืมฮึ
เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัวอย่างเช่นคายุ
ครับ
ตัวละครเป็นเด็ก4 ขวบมีน้อง2 ขวบมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีเพื่อนบ้านและก็เพื่อนของลูก
อืม
เรื่องราวก็แค่นี้อยู่ในบ้านเราก็ดูอ๋อสถานการณ์นี้เขาพูดประโยคนี้ ซึ่งก็ถูกต้องเพราะมันมีการใช้จริงอยู่เราก็เอาคำเหล่านี้เนี่ย มาใช้กับลูกถูกต้องแน่นอน
อืม
ทำให้เขา มีทักษะฟังได้ดีขึ้นแล้วมีโอกาสที่ออกเสียงได้ใกล้เคียงกับเสียงที่แท้จริงมากขึ้นการอ่านของเด็กจะเกิดขึ้นหลังจากเขาพร้อม สะสมทุกอย่างซึ่งผมมาสอนการอ่านจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ6 ขวบ 5-6 ขวบเอง
ตอนนั้นเรียนชั้นไหนละเด็กลูก
น่าจะประมาณสัก
ปสอง
ป.1 ป
ฮะ
.2 นะครับสอนหลักการอ่าน
อืม
พอเด็กพร้อมแล้วเนี่ย ความสามารถในการอ่านได้เร็วจะพุ่งขึ้นแบบเยอะเร็วมากเลย
คำว่าพร้อมก็คือมั่นใจในการพูด มั่นใจในการฟัง รู้เรื่องแล้วใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า
คืออย่าง นี้ครับความสามารถของมนุษย์ในช่วงแรกเนี่ย4 ขวบแรกเนี่ยฟังและพูดเขากำลังฟอร์ม วิธีการพูดอยู่ขานไกลลิ้นวิธีการขยับอยู่ นะครับผมเรียกว่าการจัดระเบียบร่างกาย
เรียกว่าจัดสำเนียงจัดลิ้นจัดอะไร
ใช่ความสามารถขีดสุดเลยอยู่ตรงนั้น
อืม
ไม่ใช่จับเขาไปอ่าน ต้องให้เขาฟังและพูด ยิ่งมีเวลาน้อยยิ่งทำต้องทำอย่างนี้เพราะเวลามีจำกัด
อืม
แล้วถึงที่สุด คนเราจะอ่านได้ ไม่ต่างกันมาก ถูกไหมครับมีใครตอนนี้อ่านหนังสือไม่ออกบ้าง อาจจะไปทันกันตอนป.6 ม.1 นะครับแต่ฟังกับพูดมันไม่ได้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดมันผ่านไป
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวน่าประทับใจจากช่วงสนทนาในปี 2558 พักชมโฆษณากันสักครู่แล้วกลับมาชมกันค่ะ